สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราอยู่กันในคอนเทนต์ของ Yu-Gi-Oh กันอีกแล้วนะฮะและสิ่งที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือ สิบ deck สุดกากก่อนอื่นก็ต้องบอกเลยนะฮะว่าไอ้ deck ที่ผมจะพูดถึงเนี่ยก็คือเราจะพูดถึงมันแบบ pure ๆก็คือเฉพาะ clan ของมันนะฮะไม่ได้มีการนำเอา combo จากการ์ดอื่น clan อื่นเนี่ยมาเกี่ยวข้องในการเล่นกับ deck พวกนี้นะฮะโอเค มันจะมี deck ไหนบ้างที่ผมพูดว่ากากมากๆเลยเท่าที่ผมเห็นนะฮะเรามาฟังกันดูคือจริงๆเนี่ยมันมีเยอะกว่าสิบแน่นอนแต่ว่าไอ้สิบ deck เนี้ยที่ผมเอามามันน่าจะเห็นภาพนะฮะโอเค deck แรกก็คือ Cloudian เป็นหนึ่งใน deck ที่จัดได้ว่าสมัยก่อนเนี่ยก็ป่วนเอาเรื่องนะฮะเพราะว่าจุดเด่นของ deck นี้คือ monster ส่วนใหญ่ใน deck อ่ะมันไม่โดนทำลายจากการต่อสู้นะฮะทำให้การจะเจาะบอร์ดผู้เล่น Cloudian ในสมัยนั้นเป็นเรื่องที่ยากแถมถ้าหากว่าปล่อยไว้นานๆจนเขาสามารถที่จะวาง Fog Counter ไว้กับมอนทั้งสนามได้เนี่ยเราจะยิ่งเสียเปรียบเลยเพราะว่ามอน Cloudian เนี่ยสามารถที่จะนำเอา Fog Counter มาใช้งานได้หลากหลายจริงๆฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งเพิ่มพลังทำลายการ์ดเวทกับดักบนสนามทำลาย monster รวมถึงการทิ้งการ์ดบนมืออีกฝ่ายก็ทำได้นะฮะเอาจริงๆมันเป็น deck แนวรับที่ยืดหยุ่นทำได้แทบทุกอย่างเลยแต่พอมาสมัยนี้การ์ดมันไม่อัปเดตฮะบอร์ดโดนทำลายง่ายมากไม่ทันได้วางเคาน์เตอร์กี่เม็ดด้วยซ้ำก็ตายหากันหมดแล้วเนื่องจากสมัยนี้คนเขาไม่ได้สนพวก monster ที่แบบไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้นะไอ้พวกวิธีจัดการเนี่ยสมัยนี้มีเยอะแยะไม่โดนทำลายจากการต่อสู้แล้วไงวิธีอื่นเนี่ยก็คือโอ้โหสารพัดนั่นจึงทำให้จุดแข็งในอดีตที่เคยมีเนี่ยมันใช้กับสมัยนี้ไม่ได้นะฮะพอแบบวาง Fog Counter ได้ไม่ทันไรเนี่ยก็โดนเขาจัดการไปแล้วจะไปทำมาอะไรกินได้อะเนาะโอเค deck ที่สองก็คือ Roid เป็น deck หุ่นยนต์ที่มาในธีมของยานพาหนะที่มีชีวิตนะฮะซึ่งบอกเลยว่าแค่เห็นหน้าตาเท่านั้นผู้เล่นส่วนใหญ่ก็มองไปยัง Cyber Dragon กันหมดแล้วสาเหตุหลักๆก็คือ Cyber Dragon นั้นมักได้เปรียบมอน clan เครื่องจักรอื่นๆมาจากตัว Chimera Tech Fortress Dragon นะฮะซึ่งสามารถที่จะนำเอามอนเครื่องจักรตัวอื่นบนสนามเนี่ยมาฟิวชั่นกับ Cyber Dragon ของเราได้ทั้งหมดเลยแม้กระทั่งมอนของอีกฝ่ายนั่นจึงทำให้พอเราเข้าใจในจุดนี้นะฮะผู้เล่นเนี่ยถ้าหากว่าจะเล่น deck เครื่องจักรนะฮะก็มักที่จะเลือก Cyber Dragon มากกว่าในสมัยนั้นอยู่แล้วเท่านั้นไม่พอถ้าหากวัดกันเรื่องการอัปเดตการ์ดนะฮะโอ้โห Cyber Dragon นี่อัปเดตมาอย่างเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นมอนลิงเอ่ยมอนเอ็กซีดเอ่ยก็มีนะฮะเรียกได้ว่าได้รับการสนับสนุนมากกว่า Roid หลายขุมไม่ใช่เพียงเพราะแค่ว่ามันเท่กว่าแต่ยังเก่งกว่าแบบมีเหตุผลด้วยนะฮะแล้วแบบนี้ใครเขาจะไปเล่น deck รุ่นน้องอย่าง Roid ล่ะจะเล่นไปทำไมพอมันขาดความนิยมแล้วก็แทบไม่ค่อยมีการอัปเดตเข้ามาเลย Roid จึงโดนลืมไปตามกาลเวลาโอเคสำหรับ deck ที่สามก็คือ Alien นะฮะสมัยก่อนจัดได้ว่าเป็น deck ที่แปลกใหม่และผมชอบมากกับสไตล์การที่เราจะต้องวาง A counter ใส่มอนอีกฝ่ายใช่ไหมฮะแล้วเราก็จะสามารถจับมาควบคุมหรือว่าใช้ประโยชน์อะไรจากมอนที่มันโดนวางเคาน์เตอร์ไปแล้วได้แต่ในสมัยนี้นะฮะถ้าหากว่าจะเล่นแนวควบคุมมอนอีกฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยไปเล่นเกเดนน่าจะเล่นง่ายกว่าแถมมอนบางตัว ที่มันไม่รับผลของการ์ดหรือ target ทำให้การวางเคาน์เตอร์นั้นทำได้ลำบากมากขึ้นนะฮะ และเนื่องจากว่า deck นี้เองก็เช่นกัน ไม่ค่อยได้อัปเดตการ์ดใหม่เข้ามาเท่าไหร่ มอนเก่าๆที่มีใน deck นี้ก็ไม่ค่อยเก่งเป็นทุนเดิมในสมัยนี้อยู่แล้วนะฮะทำให้การจะนำมาเล่นเป็นเรื่องยาก และนี่เป็นสมัยที่คนเขาสามารถที่จะเอา monster ที่ติดพวก A counter เนี่ยมาเป็นวัตถุดิบในการทำอย่างอื่นได้หมดแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นอัญเชิญลิงก์เนี่ยง่ายสุดแล้ว Synchro หรือแม้แต่ Exceed คือได้หมด วางไปเถอะฮะไอ A counter เนี่ยถ้าหากว่าเราไม่รีบใช้แป๊บๆเขาก็เปลี่ยนมอนออกมาใหม่เพื่อหนีการวาง A counter ได้แล้ว แถมจะมาเล่นแนวคุมมอนก็อย่างที่ผมบอกไป ไปเล่นเกรเดนไวกว่า เชื่อผมเล่นง่ายกว่าด้วย แล้วก็การ์ดน้อยกว่า ก็คือเข้าใจง่ายกว่า โอเคสำหรับ deck ที่ สี่ ก็คือกลุ่มโจรแมงป่องดำนะฮะ deck เก่าที่โดนลืมไม่พอ stat ยังกากมาก แทบจะสู้ deck อื่นไม่ได้เลย กับดักหากินอย่างไอ้ Trap Dust Shoot เนี่ยก็โดนแบนไปอีก คือมันไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆฮะ กับไอ้ deck เนี่ย การ์ดจากอนิเมะก็ไม่เอามาทำให้มันเก่งขึ้น เป็นหนึ่งใน deck ที่ outdate ไม่พอ ไม่มี monster ใน Extra Deck เป็นของตัวเองด้วยซ้ำ ซึ่งปัญหาของ deck นี้มันอยู่ที่ stat ด้วยแหละฮะ stat มันกระจอกจริงๆ เพราะว่าไอ้ deck พวกนี้ก่อนที่มันจะใช้เอฟเฟกได้มันต้องสร้าง damage จาก battle ให้ได้ก่อนใช่ไหมฮะ และพอ stat มันน้อยเนี่ยมันจะไปสร้าง damage ได้ยังไงล่ะ ถ้าหากว่ามีการอัปเดตการ์ดเวทมนต์ดีๆสักหน่อยให้มันแบบสามารถสแปมตัวเองออกมาได้รัวๆเนี่ยอย่างนี้นะฮะเหมือนกับพวกโอจามาเนี่ยและมีการ์ดที่แบบทำให้พวกมันเนี่ยพอจะอยู่พร้อมหน้ากันครบแล้วเก่งขึ้นหน่อยก็ยังโอเค แต่นี่คือมันไม่มีอะไรจริงๆฮะ ต่อให้แบบจะสแปมออกมาครบทุกตัวเนี่ยมันก็แบบเอาเท่เฉยๆอ่ะเอามาลิงก์ทิ้งอันนั้นน่าจะแบบมีประโยชน์สุดละแค่นั้นเลยโอเคสำหรับ deck ที่ ห้า ก็คือ Demon ลังมารร้ายนะฮะ stat กากขึ้นอยู่กับดวงไม่พอ ตูยังต้องจ่าย life ให้ตลอดอีก มาในอารมณ์เดียวกันกับ Arcana Force เลยฮะ แต่ว่ามันไม่ได้มีความเสี่ยงในแบบ Arcana Force ก็คือถึงแม้ว่าจะเป็น deck ดวงเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ได้เสี่ยงในการแบบสุ่มเอฟเฟกอะไรอย่างนั้นนะฮะ เพราะว่าในขณะที่ Arcana Force เนี่ยมันขึ้นอยู่กับหัวก้อยใช่ไหม แต่ว่า Demon เนี่ยเอฟเฟกของมันเนี่ยจะขึ้นอยู่กับโยนเต๋าในการป้องกันตัวเองนะฮะ ถ้าหากว่าไอ้พวกนี้มันโดน target ด้วยผลของการ์ด เราสามารถที่จะโยนเต๋าเพื่อลุ้นการ negate ได้อ่าถ้าหากว่าเลขเนี่ยมันออกตามที่มันระบุก็จะสามารถ negate การเล็งเป้าได้นะฮะ แต่ประเด็นก็คือไอ้พวก Demon หลายตัวเนี่ย stat มันไม่น่าเล่นฮะ มันกากมากเลย กากจนไม่รู้ว่าควรจะเรียกว่าปีศาจได้ไหม เรียก creep ป่าเนี่ยยังจะเหมาะกว่า แถมโอกาสทอยเต๋าเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะได้แบบเสมอไปไง ยังไงมันก็ต้องพึ่งดวงอยู่ดี Demon บางตัวเนี่ยมีการป้องกันตัวที่ต่ำถึงขนาดที่ตัวเลขที่จะช่วยเนี่ยมีได้ไม่เยอะนะฮะ และที่แย่ที่สุดเลยก็คือไอ้พวกนี้มันบังคับให้เราจ่าย life ทุก standby phase ด้วย เอาแน่เอานอนไม่ได้ไม่พอ ยังจะให้ตูจ่าย life ให้อีก ถ้าหากว่าจะทำแบบนี้นะฮะ ไปเล่น deck ที่มันไม่โดน target เลย แล้วก็ไม่โดนทำลายเลย ตั้งแต่แรกจะดีกว่าอย่าง Majespecter เออ ไอ้พวกเนี้ยไม่โดน target ไม่พอ ไม่โดนทำลายด้วยจากผลของการ์ด มีการป้องกันตัวที่หนากว่า แล้วก็ที่สำคัญไม่ต้องจ่าย life ให้เปลืองตัวฮะ เป็นหนึ่งใน deck ที่แบบนอกจากจะ outdate แล้วไอ้มอนที่เก่งจริงใน deck นี้ก็ยังมีน้อยมากอีกต่างหาก เอาไปเล่นกับ deck อื่นก็ไม่ค่อยได้ โอเคสำหรับ deck ที่ หก ก็คือ Iron Chain หรือว่า deck โซเล็กนะฮะ ที่โดนลอยแพตั้งแต่ออกมาเลย เป็น deck ตัวประกอบในภาค ไฟว์ ดี นะฮะ ไม่มีการอัปเดตการ์ดใหม่ๆใดๆ มีแค่ไหนก็แค่นั้นเลย แถมต่อให้ใส่ครบทุกใบที่มีอยู่นะฮะ ก็จัดออกมาเป็น deck เดียวเล่นไม่ได้ด้วยซ้ำ ace card ของ deck นี้มีเพียง Iron Chain Dragon ใบเดียวนะฮะ ที่ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายเช่นกัน ตัวลูกๆใน deck ก็มีน้อยมากๆ เอามาเล่นเป็น deck เดียวก็ไม่ได้ ต้องไปจัดรวมๆกับ deck อื่นนะฮะ แถมถ้าหากว่าเราเอาไปจัดกับ deck อื่นเนี่ย ผมเกรงว่า deck อื่นก็คงจะรังเกียจด้วย เพราะว่าสไตล์การเล่นของ deck นี้มันคือการทำลาย deck อีกฝ่ายก็คือ mill deck อีกฝ่ายให้หมดนะฮะ ซึ่งไอ้วิธีเล่นแนวนี้เขาไม่นิยมกันแล้วในสมัยปัจจุบัน ใครเขาจะอยากไปถมสุสานให้กับอีกฝ่ายให้อีกฝ่ายเก่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าหากว่าอยากจะเล่นแนวทำลาย deck นะฮะ ไปเล่น Runick หรือว่า combo Necroface มีผลชะงักนักแลมากกว่าอีก ไปเล่นสอง deck นั้นยังจะดีกว่ามาเล่น Iron Chain โอเค ทีนี้เราก็มาสู่ deck ที่ เจ็ด นะฮะ deck Master Monk โอ้โห ผมไม่อยากเอา monster ที่โคตรเท่โคตรเบียวของผมเนี่ยมาเข้าในคลิปนี้เลย แต่ว่ามันจำเป็นจริงๆฮะ deck Master Monk นี่คือแม่งเท่สัตว์เลย สไตล์การเล่นของพี่แกเนี่ยจะเริ่มจากเป็น Monk Fighter ก่อนนะฮะ แล้วค่อยจับบูให้กลายเป็น Master Monk อ่า แต่ไอ้กับดักต่อเนื่องของพี่แกอย่าง Lone Wolf เนี่ยแหละฮะ ที่แม้แต่ในสมัยนี้ผมก็ถือว่าแม่งไม่เบาเลยนะฮะ แต่ว่าจะใช้การ์ดนี้ได้ก็ต่อเมื่อบนสนามเราเนี่ยมีเพียงแค่นักสู้หนูจูซึเกะ Monk Fighter หรือว่า Master Monk เพียงแค่ตัวเดียวบนสนามนะฮะ ถึงจะสามารถสั่งใช้งานการ์ดนี้ได้ ไอ้ monster ตัวนั้นของเราอ่ะมันจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ แถมไม่รับผลเอฟเฟกต์จาก monster อีกฝ่ายด้วย ก็คือแม่งโคตรเท่จัดเลย อยากจะอยู่บนสนามคนเดียวหล่อๆ pure ๆ ถึงจะสั่งใช้งานได้ แต่ก็เพราะว่าพี่แกอยากจะอยู่คนเดียวตอนที่เราเปิดใช้งานนี่แหละฮะ บอร์ดเราก็เลยคือโคตรบาง สมัยก่อนเนี่ยก็คือเจอไซโคลนใบเดียวก็ไอความยืนหล่อๆเบียวๆเนี่ยก็คือจบกันแล้วนะ แต่ผมต้องยอมรับเลยนะฮะว่าผมโคตรชอบความเบียวๆเท่ๆแบบนี้มาก หากมีของเสริมให้อีกสักหน่อยนะพี่แกเนี่ยน่าจะเบียวได้มากกว่านี้ แต่ก็นั่นแหละ ไอตัวการ์ดมันแม่งบังคับให้เรายืนคนเดียวก่อนถึงจะสามารถเปิดใช้งานได้ คือบอร์ดบางแบบนั้นน่ะมันก็โดนทำลายง่ายๆอยู่แล้ว จึงจัดว่าเป็นหนึ่งใน deck ที่การ์ดน้อยไม่พอไม่อัปเดตแล้วก็กากไปเลย แล้วก็เบียวด้วย ยกนิ้วไว้เลย นิ้วโป้งนะไม่ใช่นิ้วกลาง โอเค deck ที่ แปด นะฮะ ยานรบ B.E.S. ไอ้พวกยานรบที่ชอบน้ำมันหมดกลางทาง deck ยานรบเนี่ยมีเอกลักษณ์ก็คือ เมื่อพวกมันอัญเชิญลงบนสนามเนี่ยพวกมันจะมาพร้อมเคาน์เตอร์ติดตัวมาด้วยนะฮะ ซึ่งไอ้พวกเคาน์เตอร์ที่ติดตัวมาเนี่ยให้เราถือว่ามันคือน้ำมันหรือว่าเชื้อเพลิงก็ได้ ซึ่งมันก็จะลดลงตามการกระทำของเราด้วยนี่แหละ หรือถ้าหากว่าจะโดนทำลายจากการต่อสู้หรือว่าต่อสู้อะไรเงี้ยเคาน์เตอร์มันจะลดฮะ และพอมันหมดเมื่อไหร่ความบรรลัยก็จะมาเลยเพราะว่ายานมันก็จะระเบิดตุ้มเกิดเป็นโกโก้ครันช์คือถ้าหากว่ายานแต่ละลำเนี่ยมันเก่งเนี่ยจะไม่มีใครว่าเลยฮะ แต่นี่ก็คือไม่เก่งไม่พอยานยังระเบิดง่ายชิบหาย คืออีกฝ่ายไม่ต้องตบเลยฮะ ไปไปมาๆเนี่ยมันระเบิดได้เองด้วยซ้ำใน Master Duel เนี่ยอย่างไอ้ Cannon Call แพงมากฮะ เป็นการ์ดระดับ ยู อาร์ แถมแม่งไม่ได้เก่งอะไรเลย ถ้าหากว่าจะเอาแต้ม ยู อาร์ มาหลอมไอ้ Cannon Call มาเล่นนะฮะ คือการ์ดมันโคตรล้าหลังอ่ะ ผมว่าเราเก็บแต้ม ยู อาร์ เนี่ย ไปหลอมการ์ดสามัญธรรมดาทั่วไปที่ใช้บ่อยๆ หรือว่า hand trap ดีๆ น่าจะ work กว่า หรือถ้าหากว่าทุกคนยังอยากจะยืนกรานว่าอยากจะได้มอนเครื่องจักรเท่ๆจริงๆ ผมมีตัวแนะนำเลยฮะ เอาไปเลยเลกูลุส แนะนำใบนี้ฮะ เป็น ยู อาร์ เหมือนกัน แถมคุ้มกว่าอีกเพราะว่าเลกูลุสเนี่ยเอาไปเล่นกับ deck เครื่องจักร deck ไหนก็ได้ทั้งนั้นเลย ถ้าหากจะให้พูดถึง deck แบบเครื่องจักร deck อื่นก็มี deck ให้เล่นดีกว่าเยอะไม่ว่าจะเป็น deck รถแทรกเตอร์คูโบต้าหรือแม้แต่แมชชีนาฟอร์สเนี่ยยังเก่งกว่าไอ้ deck B.E.S. ยานรบมากกว่าเยอะเลยฮะ ถ้าหากว่าจะไปลงยานรบนะ ไปไอ้แทรกเตอร์คูโบต้าหรือแมชชีนาฟอร์สดีกว่า โอเค deck ที่ เก้า Inzektor เคยเป็น deck ที่เก่งมากนะฮะ จนถึงขนาดที่ว่าการ์ดพี่แตนเนี่ยโดน limit ไปเหลือแค่ใบเดียว แต่อดีตที่เคยรุ่งโรจน์นั้นไม่หวนกลับมาฮะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยกลายเป็น deck ที่กากไปละ Inzektor เนี่ยจะเป็นการเล่นกับการสวมใส่กันเองฮะ monster แต่ละตัวเนี่ยจะสามารถเอาเพื่อนจากสุสานหรือว่าบนมือเนี่ยมาสวมใส่เพื่อแสดงเอฟเฟกต์ได้ หรือก็คือ deck สวมใส่ยุคแรกๆที่ดีที่สุด deck หนึ่งเลยนะฮะสำหรับ deck นี้ แต่เพราะว่าไม่มีการอัปเดตให้เยอะเท่าที่ควรทำให้มันตาม deck สมัยใหม่ไม่ทันแล้วฮะ เท่าที่ผมเห็นเนี่ยใบเดียวที่ยังคงเอามาเล่นกับ combo deck อื่นได้ก็คือตัวลิงก์อย่างพิโกฟาเลน่านะฮะ ซึ่งก็ต้องมักเอาไปเล่นกับ deck แมลงใหม่ๆ อย่างพวกอ่าบีทรูเปอร์หรือว่าถ้าหากว่าจะเอาแบบใหม่กว่าหน่อยก็แลกนาไลกาอะไรอย่างเงี้ยฮะ สามารถเล่นด้วยกันได้อยู่ แต่ไอ้พวกตัวจาก main deck เอามาเล่น pure ๆเนี่ยมันไม่ไหวแล้วฮะ เพราะว่า deck เนี่ยมันไม่ค่อยมีการป้องกันตัวเองที่ดีมากนักตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แล้วก็พึ่งการสวมใส่กันเองมากเกินไปทำให้เราสามารถที่จะเซตการ์ดในบนสนามได้น้อยลงอีกต่างหาก ก็เลยทำให้ deck เนี้ยมันเสื่อมความนิยมไปตามกาลเวลา ก็คือเคยเป็น deck หนึ่งที่เก่งมากยอมรับนะฮะ แต่ปัจจุบันมันไม่ได้เก่งแล้ว โอเค deck สุดท้ายในวันนี้ก็คือ Steelswarm หรือว่า Inverse นะฮะ คือไอ้ deck Verse เนี่ยซึ่งเป็น deck Xyz ที่พัฒนามาจาก clan นี้เนี่ยคือมันเก่งมากๆเลยนะฮะในสมัยก่อน แต่ว่าตอนแรกเริ่มที่ยังเป็นแค่ Inverse เนี่ยก็คือมันยังไม่สมบูรณ์อ่ะมันเป็นแค่ deck เน้นบูชายัญเฉยๆอ่ะแล้วมันกากมากเลย เพราะว่าหากว่าเราไม่มีมอนให้มันบูชายัญ มันจะแสดงเอฟเฟกต์อะไรได้แหละฮะ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะแสดงเอฟเฟกต์อะไรได้เลย ถ้าหากว่าไม่ได้มาจากการอัญเชิญบูชายัญน่ะ คืออารมณ์เหมือนกับว่าเราเล่น deck จักรพรรดินะฮะ แต่ว่ากากกว่าจักรพรรดิหลายขุมเลย คือจักรพรรดิเนี่ยมันมีของเสริมเยอะไม่พอ มันยังมีเอฟเฟกต์ที่ดีแล้วก็ไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรมากมายนะฮะ แต่ว่า Inverse เนี่ยคือคุณมึงต้องบูชายัญมอน clan ตัวเองเท่านั้นนะฮะ คือถ้าหากว่าเราเอา monster ตัวอื่นที่ไม่ได้ติดชื่อ Inverse มาบูชายัญให้พวกมันเงี้ย เอฟเฟกต์จะไม่ติดเลยเว้ย คือแค่ข้อจำกัดเนี้ยก็เลยทำให้ความหลากหลายในการเล่นเนี่ยมันน้อยลงไปมากอยู่แล้วนะฮะ นั่นหมายความว่าต่อให้เราจะสามารถใส่ monster clan อื่นมาปนๆเพื่อ spam monster มาให้พวกนี้บูชายัญได้ แต่มันก็ลงมาได้แค่ตัวฮะ เอฟเฟกต์มันไม่ติด เท่านั้นไม่พอไอ้การ์ดเวทกับดักเสริมของ clan เนี้ยมีน้อยมาก ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมในภาคเรนส์ที่เป็นอนิเมะเนี่ย พวกลูกกระจอกกากๆในภาคนี้ถึงเอา deck นี้ไปเล่นฮะ ลองคิดดูนะฮะว่าขนาดในอนิเมะเนี่ย ยังให้ deck นี้เป็นแค่ deck ตัวประกอบตาม map เลย มันคงจะช่วยยืนยันไปอีกเสียงแล้วนะครับว่า deck นี้มันกระจอกมากและไม่ควรที่จะนำออกมาเล่นอีกแล้ว ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับ สิบ deck สุดกากของเราในวันนี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ครั้งถัดไปกันแล้วกันสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อน สวัสดีครับ